มีแพนด้า จีนออกแบบนะจ๊ะ คุณผู้ชมครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ คลิปนี้และอีกหนึ่ง อี พี อาจจะแปลกตากันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาเอง ถ่ายเอง พูดเอง คนเดียวครับ ผมมาทริปนี้พาคุณผู้ชมมาที่ Shanghai Science and Technology Museum เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ และน่าสนใจมาก ๆ ของจีนนะครับ ซึ่งการเดินทางคนเดียวเดี่ยวๆ ไม่ได้มีทีมงาน beartai มาด้วยในครั้งนี้ แท้จริงแล้วผมมาในนามของคณะกรรมการอพวช หรือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เอาภาษีคุณผู้ชมมาศึกษาดูงานกับเขา และมาดูว่าใน Shanghai Science and Technology Museum มีอะไรว้าวบ้าง ขออนุญาตตอบแทนเงินภาษีนี้ด้วยการเก็บภาพความน่าสนใจมาฝากกันเดี๋ยวนี้เลย ความเจ๋งของที่นี่ก็คือเรื่องของระบบขนส่งมวลชนนะครับคุณผู้ชมอันนี้ทางเข้าปกติของเขานะฮะ แต่จะบอกว่าที่ประชาชนเดินทางกันมาที่นี่ได้ง่าย เพราะว่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน นี่ Metro Line ทู อยู่ด้านล่างพิพิธภัณฑ์นี้เลยครับ เราเองก็มีพิพิธภัณฑ์อยู่หลายแห่งนะในกรุงเทพ เอาเป็นว่ายากต่อการเข้าถึงเหมือนกัน แต่ที่นี่เขาให้ความสำคัญในการเดินทางมาก ปกติของสังคมจีนนะครับที่คุณจะต้องซื้อตั๋วด้วย คิว อาร์ code นี่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะนัดหมายนะครับการเข้าไปในส่วนต่างๆ ได้จาก คิว อาร์ code เช่นเดียวกันนะครับและในชั้นล่างนี้เราจะได้เห็นกับ IMAX ทรี ดี Theater ด้วยนะครับ นี่มีโรงหนัง IMAX อยู่ด้านใต้นี้เป็น IMAX จอใหญ่ยักษ์ เจ็ด ชั้นนี่แหละ แต่เอาเป็นว่าไม่ได้ฉายหนังฮอลลีวูดครับฉายเฉพาะหนังสารคดีด้านธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ อวกาศอยู่ด้านนี้ โอ้โห น่าสนใจมากเลย มีเรื่อง Ocean Our Blue Planet นะครับ รูปแบบก็เหมือนโรงภาพยนตร์แต่ว่าจัดการโดยรัฐนะครับ นี่ โอ้โห นี่สเปคจอใหญ่เลยครับ โอ้โห ลงทุนอย่างนี้ไว้ นี่ขนาดไซส์เท่าที่ไอ้นี่เลยฮะ ไอคอนสยามโหนี่บ้าพลังมาก ลงทุน IMAX ไว้ที่นี่เลย เรื่องการแห่งแสงสี
เห็นสวย
อันนี้เป็นอนากราฟอ่าเป็นแบบเดิมฮะ น้ำเงิน น้ำเงินแดง สามสิบ ปีที่แล้วตื่นเต้นมากนี่ ปัญหาคือสีมันไม่ได้ สีมันสีมันไม่ใช่ธรรมชาติ นี่โฮโลแกรมยุคแรกเลย ก็คือเขาเรียกว่า multiplex อ่าอันนี้ใช้แสงตกกระทบนะฮะ ยิงจากด้านบน โอ้น่ากลัวจังเลย โอ้โห นี่อธิบายความเป็น color ฮะ จะอธิบายให้เด็กรู้ว่าแสงสีเป็นยังไงก็ต้องให้ทะลุเข้ามาอยู่กับ color เลยทีเดียว นิทรรศการนี้ก็รวมความเป็นสามมิติทุกรูปแบบนะฮะ แสงกับสีมันมาสร้างความตื่นเต้นให้กับการแสดงภาพได้ยังไงบ้างนะฮะ เป็นนิทรรศการหมุนเวียนที่ทาง Shanghai Science and Technology Museum นะเขาจะแสดงแบบนี้นะฮะ จัดไปทั้งหมด เก้าสิบสาม นิทรรศการแล้ว ก็มีผลกับคนประมาณ สิบสาม ล้านคนที่ได้ได้เข้ามาดู นี่ ต้นกำเนิดโฮโลแกรม นี่ สุดยอดในที่สุดเราก็ได้เจอ อาร์ ทู ดี ทู ของเรา นี่แหละโลกภาพยนตร์ทำให้ ทุกคนบ้าคลั่งเรื่องโฮโลแกรม กรี๊ดสิครับอันนี้ อันนี้กรี๊ดเลย ดูสิผมเจออะไรที่เซี่ยงไฮ้ Hi hello everybody นี่ I love you more นี่ เอ็ม เจ เป็นโฮโลแกรมครับ ดูมีชีวิตมาก ๆ เลยอันนี้ นี่เป็นการสะท้อนเห็นไหมเลยเป็น infinity เลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมีแค่นี้เองนะ มันมีแค่นี้เองนะเนี่ย แล้วมันสะท้อนไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ดู iWork โฟร์ ดี Theater นะครับ ซึ่งเป็นโรงหนัง สี่ มิติที่อยู่ใน Shanghai Science and Technology Museum แห่งนี้ นี่ ดูทรงโรงหนังกับทรงอาคารรับกันมากๆเลย อาคารเป็นทรงกลม ซึ่งเห็นเป็นอัตลักษณ์เด่นชัดจากด้านนอก และตัวโรงก็เป็นทรงกลมเหมือนกัน นี่ครับ จะเข้าไปกันเลย นี่เป็นหนึ่งในสองของโรงภาพยนตร์ที่เป็น โรงภาพยนตร์พิเศษนะฮะ โอ้ ไม่ใหญ่นะฮะ ไม่ใหญ่ ประมาณสัก สี่สิบ ที่นั่งอย่างที่เขาบอกนั่นแหละฮะ จอเป็น silver screen นะฮะ ใช้สารสีเงินเพื่อทำให้ สะท้อนภาพได้ชัดเจนขึ้น iWorks โฟร์ ดี Theater มันเป็นแบบนี้ เชี่ย อันนี้น่าสนใจมาก นี่ อ้าว นี่มัน Ripley Believe It or Not นี่นา สู้กันด้วยคลื่นสมอง คุณผู้ชม ตรงนี้น่าสนใจมากเลย มันคือการต่อสู้กันด้วยพลังคลื่นเต่า เอ้ยไม่ใช่ พลังคลื่นสมองครับ กล่าวคือสิ่งที่เห็นนี้ ผมกับท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตศิลธรรมกำลังฟาดฟันท้าดวลกัน โดยการใช้คลื่นสมองครับ ว่าใครจะใช้สมองพาลูกบอลไปหาฝั่งตรงข้ามได้ก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะชนะ ผลเป็นยังไงผมไม่อยากจะขิงดูเอาเอง Finish already? Good. Oh, lost a lot of energy. อ่า ลองดู ขี่จักรยาน balance นะครับ นี่ฮะ ขี่จักรยาน balance อยู่บนเส้นเชือกนี้ โอ้โห สูงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ปลอดภัยดี โอเค นี่ ทรี ดี Printing Maker Obsession ออกแบบแบบคร่าวๆจากโมเดลจำลองที่เตรียมไว้แล้วก็สั่งปริ้นออกมาได้เลย นี่ทำเสร็จเรามารับของตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ ทรี ดี Object กับเด็กๆกลับบ้านไปเลย Home on Earth ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร อันนี้พูดถึงเรื่องบ้านนะฮะนิทรรศการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอาคาร สงสารลูกวัวจังเลย วัวสองวัว จีนออกแบบนะจ๊ะ ทฤษฎี Magic Interactive Wall
อันนี้คือว่าวิธี present โดยใช้ wall ถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็ไปแตะตรงนั้นมันจะอธิบายเรื่องนั้น
อ๋อ อ๋อนี่เยี่ยมเลย
เป็นการนำเสนอแบบใหม่คือประหยัดพื้นที่ใช้
ประหยัดพื้นที่ใช่
นั่นแหละฮะอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปแชะ
อยากรู้เรื่องไหนกดฮะ
แล้วก็มันจะฉายเรื่องนั้น
อยากรู้เรื่อง วี อาร์ ทำยังไงเอากดเอา วี อาร์ ก็อธิบายไปนี่ Virtual Reality เป็นอย่างนี้ไงจ๊ะ World of Robot โลกของหุ่นยนต์ Rubik Cube Robot นะครับ เป็นหุ่นยนต์เอาไว้บิดลูกบิดแข่งกับมนุษย์ น้องก็จะบิดเพื่อที่จะเอาสีคละกันคละกัน แล้วเดี๋ยวหุ่นยนต์จะแก้ไขปริศนานี้ได้ด้วยตัวเอง ลูบิกมาน้อยบิดไปซะมั่วเลยนะ ไหนลองดูซิ จะต้องแก้ยังไง ลองดูฮะ โอ้โห นี่หมุนกันง่ายเลยข้อมือหุ่นนี่ ขอใช้เวลาสักนาทีหนึ่งครับว่า เรียบร้อยครับผม แปดสิบห้า วินาทีแก้ไขได้ นี่เรียบร้อยเลย เยอะมากครับ มีเรื่องให้เรียนรู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่นี่ นี่น่าสนใจมากครับ เรียกว่า Animal World เป็นการรวบรวมคอลเลกชันนะครับ โดยมิสเตอร์ Kenneth B. Behring เขาเป็นนัก stuff เขาไป stuff สัตว์นะจากแอฟริกาซึ่งถูกกฎหมายนะครับ ที่แอฟริกานี่เนื่องจากด้วยความที่สัตว์มันเยอะมาก ก็เลยสามารถที่จะเก็บกู้ซากแล้วก็เอามา stuff ด้วย เทคโนโลยีนี่ดูช้างแอฟริกาไม่ใช่ช้างไทยนะไม่เหมือนกัน คือเด็กๆเนี่ยได้เห็นสัตว์ที่ไม่ใช่หุ่นนะมันเป็นสัตว์จริงเลยอ่ะดูยีราฟสิ นี่ จะบอกว่าด็อกเตอร์คนนี้เคยติดต่ออพวชนะฮะ คือเขามีชื่อเสียงทั่วโลกแหละ เขาเป็นนักจัดนิทรรศการเกี่ยวกับสัตว์ป่าแอฟริกาที่มีชื่อเสียง เอาเป็นว่าเขาเคยติดต่อเราว่าเขาจะให้เขาบริจาคให้เลยนะฮะ แต่เอาเป็นว่า มีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องขนย้ายนะครับ ซึ่งค่าขนย้ายทั้งหมด หกสิบ ล้านบาท โอ้โห ตอนนั้นติดติดขัดเรื่องงบประมาณเลย ไม่มีโอกาสได้สิ่งนี้มาจัดแสดงที่เมืองไทย ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของการศึกษาธรรมชาตินะครับที่เด็กจีนได้เห็น และที่ขาดไม่ได้สำหรับชาวจีน มีแพนด้า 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 โอเค ไม่จับและไม่ปีนด้วย A Journey Inside จะเป็นยังไงนะ ถ้าตัวเราเล็กเท่ามดเพื่อจะดูผักผลไม้ต่างๆ Journey Inside เข้าไปแล้วเจอนี่แน่นอน เจอใบแจ้งหนี้ เจอใบแจ้งหนี้ นี่คือนิทรรศการที่ร้อนแรงที่สุดใน Shanghai Science Museum แห่งนี้ เป็นการผจญภัยในร่างกายมนุษย์เรียกว่า A Journey Inside ทริปของเรานี่มีนายแพทย์มาถึงสองท่านเลยนะครับ นี่นายแพทย์กำจรฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยบรรยายหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
คาดหวังจะเห็นอะไรบ้างครับในนี้
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
โอ้โห ศึกษาตำรามานี่ยังไม่ได้เห็นแบบทะลุจอแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เข้าไปเป็นอะไรเหตุการณ์เข้าไปในเหตุการณ์ นะครับกลุ่มแรกของพวกเรานะครับที่ได้เข้าไปนี่ มีแว่นสามมิติด้วยนะครับอ้าวใส่ให้ครบครับผอครับอ่านี่ครับ นึกว่าจะเล่นตลกเอ่อเอาขาแว่นแทงตาไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวลองดูนี่คือการหาเหตุผลว่าทำไมในพิพิธภัณฑ์ควรจะมีของเล่นสนุกแบบนี้อ่านะครับเพื่อจะได้ให้ทุกๆคนมาใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ผมผมริมแล้วกันฮะนี่นะอ่าล็อกเลยฟ้าบมีแว่นสามมิติให้ใช้ด้วย
สามมิติ
มันจะต้อง interactive กันระดับหนึ่งเลยทีเดียว นี่คือปากทางเข้าก็คือปากของมนุษย์นั่นเอง เพราะเราจะ journey inside แต่ยังไงก็แล้วแต่ในเชิงการแพทย์แล้วไม่ถือว่าเป็นการ inside ใช่ไหมฮะ ขอคำอธิบายจากคุณหมอนิดนึงครับทำไมเราถึงเรียกว่ายังไม่ได้อยู่ภายในร่างกายจริงๆ
ครับ
ถ้าเราจะเข้าไปในลำไส้
อ๋อเพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนก็เรียกว่าส่วนป้องกันของมนุษย์แหละเพราะว่าลำไส้เนี่ยถ้าคุณคิดดูนะถ้าเป็นลำไส้
ฮะ
แล้วขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากปากถึงขอขอโทษนะถึงทวารมันก็คือท่อเดียว
อ๋
ถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็ไอ้ของที่อยู่ในท้องก็เข้าจากปากออกข้างล่าง มันก็ของข้างนอกทั้งนั้นไม่ได้อยู่ข้างใน
อ้าว
ถูกไหมฮะ
จริงเลย
อ่า
มีแต่เพียงเรียกว่าสารอาหารที่จะถูกดูดซึมเข้าไปสู่กระแสโลหิต
แต่ว่า อ่าแต่ระหว่างทางระหว่างทางเนี่ยมันจะมีตัวดูดซึม ตัวดึงเอาเอาสารอาหารเข้าไป
อืม อือหือ
แล้วถึงจะเข้าไปอยู่ข้างใน
โอ้โหลึกซึ้งมากครับ เป็นปริศนาธรรม เอ้ย ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ นั่นที่เห็นอยู่รูทวารนะครับ รูก้นนั่นเองยี่น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาด จบ แปลว่าตอนนี้เราเป็นขี้นะครับ ทุกสิ่งอย่างต้องสนุกหมดนะครับ ถ้าไม่สนุกก็ออกมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีไม่ได้ ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ที่ทางจีนก็เป็นพี่ใหญ่ แล้วก็ยังอยากจะได้รับความร่วมมือจากประเทศไทยของเราด้วย จะมีความร่วมมืออะไรที่น่าตื่นเต้นในอนาคตบ้างครับ
ผมมาครั้งแรกนะ เซี่ยงไฮ้ Museum เนี่ยใหญ่มากใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ผมว่าเราเป็น
ฮะ
museum ที่ร่วมมือกัน
อืม
เป็นเป็นเป็น collaboration กัน
อ่า
ก็อย่างน้อยนะเราเราเราส่งคนมาฝึกงาน
ครับ
แล้วเขาก็ส่งคนไปดูงานของเรา แล้วก็เราแลกเปลี่ยนนิทรรศการกันนะครับเขาก็ไปไปไปแสดงที่เรา
อา อา
เราก็มาแสดงที่เขานะครับ
ฮะ อา
แล้วอนาคตเราจะทำเรื่องช้าง
อา
เขาสนใจเรื่องช้าง
ฮะ
เรามีองค์ความรู้เรื่องช้างเยอะทำด้วยกัน
ใช่เลย
แล้วก็จะทำเรื่องของสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำโขง
โอ้โฮ
โอ้โหนี่ครับร่วมมือกันได้เต็มที่
น่าจะเป็นนิทรรศการที่น่าดูมาก
น่าดูมาก น่าดูมาก
อาเห็นว่าความร่วมมือนี้เริ่มต้นมาจากสมเด็จพระเทพท่านเสด็จเยือนที่นี่แล้วก็
ใช่ครับต้องต้องเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยที่ท่านมาเริ่มไว้
ฮะ
พวกเราก็ต่อเรื่องของเราไปเราหวังว่าเราจะทำให้ เด็กไทย คนไทยเราสนใจวิทยาศาสตร์กระตุ้นเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ฮะ วันนี้ใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้วก็มาถึงเวลานี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโอ้โห กี่ชั่วโมงเนี่ย หก ชั่วโมงเต็มอิ่มเลยนะครับ ดีใจที่ได้มาที่เซี่ยงไฮ้ Science and Technology Museum นะครับ Thank you เชี่ยๆนะครับนี่นะครับราชการจีนนี่เขารักคนไทยมากเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะร่วมมือกับเราอ่ะมีอะไรดีๆเขาก็อยากจะให้เรานะฮะและเขาก็อยากจะทำวิจัยเกี่ยวกับเราด้วยนะครับ ฉะนั้นใครมีโอกาสมาเซี่ยงไฮ้นะฮะมาลองดูที่นี่ได้อาคารสวยงามเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ต้องยอมรับว่าความพยายามในการสร้างที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับเหลือเชื่อนะนี่ สองพันสิบเก้า สิบแปด ปีแล้วนะฮะยังใหม่อยู่เลยนะครับ Could you say to the audience why you can keep everything cool like this?
Actually, uh, thank for our visitors like you. They're very kind. And uh, <laughs> also we have a, a very excellent team to uh, uh, manage the whole things.
Welcome. อ่าฮะ
And uh, I wish you guys can come back and visit us next time. Thank you very much.
Thank you. มาเซี่ยงไฮ้เมื่อไหร่ อย่าลืมมาที่นี่เซี่ยงไฮ้
Welcome to Shanghai.
Science and Technology Museum.
Yeah.
Welcome to Shanghai.
Welcome to Shanghai Science and Technology Museum.
นี่เชิญ
See you in Shanghai.
เชิญมาโดยรองผู้อำนวยการเลยนะเนี่ย ทริปดูงานกับราชการในต่างประเทศครั้งนี้ยังไม่จบเท่านี้ครับ ผมจะใช้เงินภาษีของท่านไปดูเซี่ยงไฮ้ Natural History Museum ซึ่งเป็น museum อันดับที่ หก ของโลก ตั้งอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นี่แหละครับ น่าสนใจมากกว่านี้อีก อย่าพลาด อี พี สอง ติดตามชมกัน